คือรับราชการกันมากับท่านเนี่ยคิดว่าน่าจะ เกินเกินยี่สิบปีแล้วพี่นะ เดินตามหลังแกมาอยู่คนนี้นะครับ คือแต่ไหนแต่ไรจะเดินตามหลังกันมาตลอดนะประวัติที่ได้แล้วมาเนี่ย ท่านเป็นนายทหารผม
สักครู่ครับ โอเคครับ
โอเค อันนี้ให้ใครพี่อ้วนหรือ
จิตอาสาต่างๆ แล้วทีเนี้ยโครงการเนี้ยมันตรงกับวัตถุประสงค์ของกลุ่มก็คือจะมีการเก็บบ่วงสร้างแหล่งอาหารให้
พาผู้กองมาดักกล้องเนาะ คราวนี้ จากสูงอย่างนี้
เห็นไหม
พอแล้วแค่แค่สามถุงพอนะครับเดี๋ยวไปทำที่อื่นนะครับ
แรง
ไปเลย เนี่ยหรือว่าทางลิง เอาเลยครับไม่ต้องห่วง เอาเลย ได้เลย
ก้อนใหญ่นั่นเดี๋ยวโยนไปนู่นเลย
เลียเพลินเลย
มันละลายเองละลายเดี๋ยวมันก็เข้า ตายออกไป ทางนู้นอีก
จิตฝั่งนี้ครับ
ตรงนี้ด้วย
โอ้บริจาคไปว่าทุกเขียวอยู่บ้านเลย บ้านตัวนี้
มันไปมัน
ถุงละโลถุงละโล
ไม่มีน้ำก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็เก็บอมกินมันหัน